สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้พี่Sriพาเพื่อนๆมากินข้าวโพดนะคะข้าวโพดข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดจัดเป็นได้ทั้งผลไม้และผักนะคะ หรือธัญพืชนะคะ ขึ้นอยู่กับวิธีการมองและช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดต้มนะคะ ต้มสุกแล้วเราเอาไปนึ่งนะคะเพื่อนๆใส่ด้วยกันกับมันเทศนะคะเพื่อนๆข้าวโพดนะคะ ประโยชน์นะคะ ในทางพุทธศาสตร์ข้าวโพดถือเป็นผลไม้นะคะ แต่ในทางการเกษตรและโภชนาการมักจัดเป็นผักนะคะ เมื่อเก็บเกี่ยวตอนอ่อนนะคะข้าวโพดอ่อนนะคะเพื่อนๆข้าวโพดอ่อนก็เอามาทำต้มยำทำแกงนะคะแม้แต่ข้าวโพดแก่นะคะ ก็มายำกินนะคะ แก่แล้วก็ นะคะเพื่อนๆต้มเผา แล้วก็มาทำลงในเมนูต่างๆนะคะ เมนู ยำนะคะ เมนูเป็นของหวานนะคะเพื่อนๆ ข้าวโพดหวานนะคะ เป็นธัญพืชเมื่อเก็บเกี่ยวตอนแก่ตอนแห้งนะคะ เป็นข้าวโพดแห้งนะคะเพื่อนๆข้าวโพดนะคะข้าวโพดเป็น ผู้เฒ่านะคะโบราณโบราณก็จะ <laughs> ชอบนะชอบกินข้าวโพดกับกินกับข้าวเหนียวก็ได้เพื่อนๆทำของหวานก็ได้นะคะ ในทางการเกษตรและโภชนาการผักหรือธัญพืชค่ะ ผักข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวตอนที่เมล็ดนิ่มและยังสดอยู่เช่นข้าวโพดหวานฝักนะคะและก็ถือว่าเป็นพืชผักนะคะเพื่อนๆธัญพืชเมื่อข้าวโพดแก่จัดและถูกเก็บเกี่ยวจนเมล็ดแห้งเช่นใช้ทำแป้งนะคะข้าวโพดแป้งข้าวโพดนะคะป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นนะคะจะจัดเป็นธัญพืชเต็มเมล็ดค่ะ นะคะพิจารณาจากลักษณะทางพฤกษศาสตร์ข้าวโพดก็คือผลไม้ค่ะเป็นทั้งผลไม้ทั้งผักทั้งธัญพืชนะเพื่อนๆ เมล็ดเขาก็เป็นธัญพืชนะคะ คั่วนะคะเพื่อนคั่วป๊อปคอร์นอร่อยดีนะคะผสมเกลือนะคะเม็ด เม็ดแห้งๆนะคะ อันนี้เราเอามานึ่งใส่กับมันหวานญี่ปุ่นนะคะมันด่างมันแก้วนะคะแล้วแต่จะเรียกนะคะ เป็น ธัญพืชกินอร่อยนะคะเพื่อนๆข้าวโพดมีหลายชนิดนะคะข้าวโพดหวานพันธุ์หวานพันธุ์หวานสวีทนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวก็จะเป็นขาวๆปนเม็ดม่วงๆนะคะเพื่อนๆเป็นสีม่วงบ้างนะคะ กินอร่อยนะคะเพื่อนๆกินอร่อยข้าวโพดนะคะ มีประโยชน์นะคะข้าวโพดประโยชน์และก็สรรพคุณนะคะเพื่อนๆจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ ปลูกข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดโดยทั่วไปใช้เวลาตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนะคะ ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ หรือประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวโพดนะคะ และสภาพแวดล้อม ข้าวโพดแต่ละชนิดมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวที่แตกต่างกันออกไป เช่น ข้าวโพดหวานจะใช้เวลาน้อยกว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ เขาปลูกไว้เลี้ยงสัตว์นะคะ เพื่อนๆให้วัวกินนะคะ ให้ควายกินนะคะ เพื่อนๆข้าวโพดหวานก็จะใช้เวลา เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันนะคะ ข้าวโพดอ่อนก็ หกสิบ วันนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่พันธุ์นะคะ แล้วแต่ฤดูกาลนะคะ ส่วนสรรพคุณนะคะ สรรพคุณของข้าวโพดต้มนะคะ ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดนึ่งนะคะ อันนี้นึ่งนะคะเพื่อนๆ ข้าวโพดต้มมีสรรพคุณนะคะ ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันภาวะโลหิตจาง บำรุงสมองและระบบประสาทนะคะ ส่งเสริมระบบขับถ่าย ป้องกันโรคท้องผูกและริดสีดวงทวาร ลดความเสี่ยงในโรคหัวใจนะคะ และหลอดเลือด และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยใยอาหารนะคะ วิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายนะคะเพื่อนๆ ส่วนประโยชน์ด้านสุขภาพนะคะ บำรุงสายตา มีสารลูทีน และก็ ซีแซนทีนนะคะ ซึ่งช่วยป้องกันแสงสีฟ้าและแสงอัลตราไวโอเลตนะคะ จากดวงอาทิตย์และความเสี่ยงโรคต้อกระจกและ จอตาเสื่อมนะคะเพื่อนๆ บำรุงสมองค่ะ เสริมสร้างระบบขับถ่ายนะคะเพื่อน วิตามิน บี ในข้าวโพดจำเป็นต่อการทำงานของเซลล์สมองและระบบประสาท ช่วยเสริมสร้างการสังเคราะห์สารสื่อประสาทนะคะ ลดลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ค่ะ แล้วก็เสริมสร้างระบบ ขับถ่ายนะคะ มีใยอาหารสูงนะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ บรรเทาอาการท้องผูก และป้องกันโรคริดสีดวงทวารค่ะ บำรุงหัวใจและหลอดเลือดนะคะเพื่อนๆ มีใยอาหารช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ อย่างวิตามินซีและโคโรฟีนอยด์นะคะ โคโรฟีนอลช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะ ป้องกันภาวะโลหิตจาง ข้าวโพดมีวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งช่วยในการเสริมสร้างเม็ดเลือดและป้องกันภาวะโลหิตจางค่ะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ โปรตีนในข้าวโพดเป็นส่วนสำคัญในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อค่ะ และก็มีสารอาหารนะคะ มีใยอาหาร มีไฟเบอร์นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ นะคะ วิตามินและแร่ธาตุนะคะ ข้อควรรู้เหมือนกันนะคะ หากทานข้าวโพดมากเกินไปอาจทำให้ได้รับ พลังงานมากเกินความจำเป็นนะคะเพื่อนๆ กินพอดีนะคะ ในวันที่ฝนตกนะคะเพื่อนๆเสียงอาจจะรบกวนนะคะ ในการรับประทานข้าวโพดต้มควรเลือกข้าวโพดที่สดใหม่ เพื่อให้ได้คุณค่าทางอาหารนะคะเพื่อนสดๆใหม่ๆแบบนี้นะคะ ใบเขาก็เขียวๆอยู่เราก็ซื้อมานึ่งกินนะคะ ประโยชน์ข้าวโพดก็หวานนะคะ มีรสหวานนะคะเพื่อนๆแล้วทำให้อิ่มนานนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการป้องกันและรักษาโรคมะเร็งบางชนิดนะคะ ช่วยชะลอวัยนะคะ ชะลอจอประสาทนะคะ บำรุงผิวพรรณนะคะ เพื่อนข้าวโพดนะคะ ให้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดพันธุ์สวิตนะคะ เพื่อนๆก็จะข้าวโพดหวานนะคะ หวานนี่พันธุ์อะไรพันธุ์สวิตพันธุ์อะไรของเขานะคะ บางคนก็ไม่ไม่กินนะคะ ที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ กินแต่ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนๆที่เป็นออกสีม่วงๆขาวๆนะคะ มันก็อร่อยเดี๋ยวเหนียวดีนะคะ อันนี้ก็เรียกข้าวโพดหวานเนาะ เขาให้พลังงานที่ยั่งยืนนะคะ เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตนะคะ เชิงซ้อนนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายมีพลังงานอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับนักกีฬาหรือผู้ที่ออกกำลังกายค่ะ อุดมด้วยสารอาหารนะคะ มีใยอาหารสูงนะคะ วิตามินแร่ธาตุนะคะ เพื่อนๆ กินมากก็ท้องอืดนะเพื่อนๆ ข้าวโพดต้มให้สุกนะคะ กินมากก็อิ่ม อิ่มแล้วไม่ได้กินข้าวนะคะ กินแทนข้าวก็ไม่ได้เนาะ อ่า ก็จะ มีก็มีคาร์โบไฮเดรตเหมือนข้าวนะคะ เพื่อนๆ แต่ต้องกิน ปริมาณพอเหมาะนะคะ มันจะทำให้ <laughs> ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ นี่ต้มให้สุกนะคะ ต้มให้สุก ข้าวโพดอ่อนนะคะ ข้าวโพดอ่อนก็ทำอาหารเนาะ อ่า ข้าวโพดอ่อนก็เอาไปผัดนะคะ เพื่อนๆ เอาไปผัด อ่า นี่นะคะ อันนี้พอดีกินเพื่อนๆ หอมหวานนะคะ ข้าวโพด เรานึ่งเสร็จแล้วเรากินได้เลย อร่อยใหม่ๆสดๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนข้อควรระวังและโทษของเขานะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มีอย่ารับประทานมากนะคะ แล้วก็สารพิษจากเชื้อรานะคะ ปนเปื้อนสารพิษจากเชื้อราได้นะคะ แล้วก็อาการแพ้นะคะ บางคนก็แพ้ข้าวโพดนะคะ ทานข้าวโพดไม่ได้นะคะ อาจจะแปรปรวนต่อลำไส้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผลกระทบต่อผู้ป่วยลำไส้แปรปรวนนะคะ ควรปรุงให้สุกนะคะ เพราะว่าบางทีนึ่งต้มก็ยังไม่สุกนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นขาวๆอยู่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เป็นมันๆ <laughs> ถ้าเป็นมันๆเหมือน อ่า เหมือนนึ่งข้าวนึ่งข้าวไม่สุกนะคะ เหมือนข้าวสารนี่คือไม่สุกนะคะ เพื่อนๆ ต้มให้สุก ต้มแล้วก็ชิมดูอันนึง แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ ต้มให้สุกนะคะ อย่าบริโภคมากเกินไปนะคะ หากปรุงด้วยไขมันเช่นเนยหรือน้ำมันถึงจะมีปริมาณปริมาณไขมันและก็แคลอรี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทานมากเกินไปนะคะ เพราะเขามี ให้พลังงานมากนะคะ เกินความจำเป็น แล้วก็ปรุงด้วยไขมันเช่นเนยหรือน้ำมันก็จะ ยิ่งเพิ่มปริมาณไขมันแล้วก็แคลอรี่ให้กับร่างกายของเรานะคะ นี่นะคะ ทำขนมอร่อยนะคะ เพื่อนๆเมนูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้าวโพดดิบนะคะ แล้วก็ เอามาทำเป็นแป้งนะคะ แทนแป้งก็เป็นทำขนมเพื่อนๆ แล้วก็ไปห่อหมกแล้วก็นึ่งนะคะ อร่อยดีนะคะ นึ่ง นึ่งใส่ ใบเขานะคะ ใส่กาบเขานะคะ นึ่ง นึ่งข้าวโพดนะคะ บางคนก็ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เมนูอีกอันนึงก็ เนี่ยสุกแล้วนะคะ พอเรานึ่งต้มสุกแล้วเราก็หั่นเพื่อนๆหั่นแล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่มะพร้าวนะคะ อีกเมนูหนึ่งแล้วก็เมนูหนึ่งก็ ข้าวโพดกวนนะคะ <laughs> กวนแล้วก็เติมกะทินะคะ กะทิแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลลงไปนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมาก มีประโยชน์ทั้ง ทั้งคนและสัตว์นะคะ ข้าวโพด ข้าวโพดปลูกเลี้ยงสัตว์ก็มีนะ อันนี้เรานำสาระดีๆเกี่ยวกับข้าวโพดมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชม ประโยชน์ดีๆ สรรพคุณเด่นๆของข้าวโพดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พี่Sriมีสาระจะมาเล่าสู่ฟังคลิปนี้ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ